สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 13
ทัน
ธันวาคม พ.ศ. 2564 ไปงานวิชาภาษาไทย
นักเรียน
นักเรียน
อ่านเรื่อง
อ่านเรื่อง
น้ำใจ
น้ำใจ
กระจิบ
ตัดจิต
แล้ว
แล้ว
หา
หา
คำที่
คำที่
ประ
ปะ
วิสัญชนี
นี ตัดนี้
วิ
วิ
สัญ
ตัน
ชนี
ตัดนี้
และ
และ
คำที่
คำที่
ไม่ประ
ไม่ปะ
วิสัญ
วิสัน
ชนี
อันนี้
คำที่
คำที่
ประ
ปะ
วิสัญ
วิ สัน
ชนี
อันนี้
ตะวัน
ตะวัน
พ้น
ผล
ขอบฟ้า
ขอบฟ้า
ตะวัน
ตะวัน
ประ
ปะ
วิสัญ
วิสัน
ชนี
อันนี้
ส่องประกาย
ตอตะตาย
ส่อง
ตอนปะตาย
ประกาย
ปะ
ระยับ
นิ
ระยับ
ปะดะ
ตา
ตา
ประกาย
ตะตาย
ระยับ
สันดะ
ประวิสัญ
ปะ บะติสัน
ชนี
อันนี้
กระจิบ
ปฏิ
นกขยัน
กตยัน
นก
ด
ขยัน
ขนัน
กระจิบ
ปฏิ
ประวิสัญ
ปะปฏิสัน
ชนี
รัตนี
จะกิน
ตัดติน
หรือปราณี
หรือ ปานี
หรือปราณี
หรือว่า
ปรา
ปา
ณี
นี
จะ
จะ
ประวิสัญ
ปะ ปฏิสัน
ชนี
อันนี้
อย่าเพิ่ง
ปาพึ่น
อย่าเพิ่ง
ปาพึ่น
ขยับนะ
ขนาดนะ
นะ
นะ
ประ
ปะ
วิสัญ
วิสัน
ชนี
อันนี้
หลุดออก
อุออด
ทีละเส้น
ตีตีละเต้น
ทีละ
ตีละ
ประวิสัญชนี
ปะ ตัน
ประ
ปะ
วิสัญ
วิสัน
ชนี
อันนี้
คำที่
คำที่ไม่
ไม่ ประ
ปะ
วิสัญ
วิสัน
ชนี
กนี
กระจิบ
ปฏิ
นกขยัน
งตะหยัน
ขยัน
ตะดัน
ไม่ประ
ไม่ปะ
วิสัญชนี
วิสันจนี
บิน
บิน
เริงร่า
เดินหน้า
ถลาลม
กระสานลม
ถลา
กระหนา
ไม่ประ
ไม่ปะ
วิสัญชนี วิสัญ
วิสัน
ชนี
ทัดนี
มวลผกา
วตะตา
ช่างสวยสม
ตะตุนสม
ผกา
ตะชา
ไม่ประ
อิปะ
วิสัญ
วิฉัน
ชนี
พนี
นกโผบิน
จากหญิง
นก
นก
โผบิน
โอบิน
กินมะแลง
ปิบัตเนน
มะแลง
บัตเนน
ไม่ประ
ไอปะ
วิสัญ
วิฉัน
ชนี
อันนี้
แตกใบใหม่
แปะปลาใหม่
ใบใหม่
ไปใหม่
เป็นแขนง
เป็นทัดไหนไหน
ขแขนง
จะเหน
แหนง
แหนน
ขแขนง
จะเหนน
ไม่ประ
ไม่ปะ
วิสัญ
วิฉัน
ชนี
กันนี้
ส่องสว่าง
ตอนตะวัน
กลางนภา
ตอนปาตา
สว่าง
ตะวัน
นภา
ผาผ่าน
ไม่ประ
ไม่ปะ
วิสัญ
วิฉัน
ชนี
แบบนี้
สวัสดี
จะตะวันตี
ดวงตะวัน
โปตะวัน
สวัสดี
ตะวันตี
ไม่ประ
ไม่ปะ
วิสัญ
วิฉัน
ชนี
กันนี้
พร้อม
หอม
คู่มิตร
พูดนี้
คู่มิตร
พูดมี
มิตร
มิ
สนิทใจ
เป็นนิในใจ
สนิท
สนิท
ไม่ประ
ไม่ปะ
วิสัญ
วิฉัน
ชนี
กันนี้เด็กหญิงตวงพรพัฒนาชูจำปอตาพิเศษเนติค่ะสวัสดีค่ะ